สวัสดีช่อง TUK CHUTCHADAPORN นะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูกล้วยไม้ที่เมื่อวานไปซื้อมาจากแถวบ้านนะคะ เขามาขาย ใกล้ๆวัด บางวัวนะคะ เป็นกล้วยไม้พันหวายพวกหวายทั้งหลายนะคะ เนี่ยเมื่อวานก็ได้มาอีกประมาณเจ็ดต้น เห็นไหมดอกสวยไหมเห็นไหมสวยไหมเพื่อนๆเรามาย้ายกระถางเรียบร้อยไปแล้วนะเมื่อวานไม่ได้อัดคลิปให้ดู เนี่ยเอามาใส่กระถางให้เรียบร้อยแล้ว ให้ดูดอกว่ามันสวยไหม เห็นไหมดอกใหญ่ๆนะดอกนี้สวยเนาะ สามต้นแล้วนะอันนี้ต้นที่สี่ นี่เป็นดอกสีเขียวๆขาวเขียวๆ เนี่ยตรงนี้เป็นหยิกๆคล้ายๆแคทเลยเนาะ อันนี้ต้นที่ห้าอันเนี้ยหัก กิ่งมันหัก เสียดายเนี่ย กิ่งมันหัก ดอกมันออกเนี่ยขาวม่วงๆแล้วเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย กิ่งมันหักเลยปักไว้เสียดาย ปักไว้เฉยๆแล้วต้นนี้สีนี้เสียดายนะหักเมื่อวาน อันนี้ต้นหนึ่งอันนี้สวย เห็นไหม ไม้ออกตลอดทั้งปี กี่ต้นละหนึ่งสองสามสี่ห้า มันมีเจ็ดต้น หก เห็นไหมอันนี้นี่ก็ออกเขียวๆแต่ใบไม่ไม่ค่อยหยิก เห็นนะ เห็นนะ นี่ขาวเขียวเหมือนกัน นี่ต้นสูงยาว นั่นไหนอีกต้นหนึ่งนะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดครบแล้วเจ็ดต้น นี่เอามาอวดอวดเพื่อนๆดูตัวเนี้ยชอบต้นเนี้ยสวย คล้ายๆแคทเลย อันนี้ก็สวย ย้ายลงกระถางหมดเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมเพื่อนๆอันนี้มาชมเยอะแยะเลยตอนนี้ อันนี้มาบ้ากล้วยไม้กัน อันนี้คราวที่แล้ว ที่ได้ อันนี้ตุ๊กตาเริงระบำ อันนี้ดอกอันที่แล้วก็ยังเนี่ยยังยังอยู่เลยเนาะเนี่ยดอกที่ดอกใหญ่ๆเนี่ย ยังอยู่เลย สองอาทิตย์แล้วมั้งเนี่ย อันนี้นี่ก็เหมือนกัน ตอนนี้ชวนเพื่อนๆมาปลูกกล้วยไม้กันนะคะ ตอนนี้กล้วยไม้ออกดอกเยอะเลย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ